พ่อจับฉลาก
จับสลากอะไร
จับฉลากว่าจะได้ทำอะไรกับใคร
ไหน มองไม่เห็นมองไม่เห็นถอยหน่อย
เนี่ย
อ้าวอันนี้อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราจะดู ตัวนี้พ่อได้ถีบ
ได้ทีบ
ใช่พ่อจะได้ถีบใครเอ่ย อ้าวจับฉลากอีกอันเว้
ได้ทีบ มันละหายหมดแล้วนั่นเก็บมาก่อน
ใช่มันละหาจะได้ใช่ อ่ะ
ทีบใคร
โอเค ได้ถีบใครนะ ได้ถีบแม่
<laughs>
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเราให้แม่เข้ามาในบ้านก่อน แล้วค่อยถีบ
ไม่ต้องบอกนะ <laughs>
โอเค